Good morning สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณอยู่กับข้าวหลามนะครับผมและตอนนี้ก็คือเคสนะครับผม ในการเติมไขมันหน้าเด็กนะครับ คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะฮะใครก็เดาอายุของคุณพี่ท่านนี้ไม่ออกเลยทีเดียวเชียวนะครับ พอเราถามนะฮะต้องบอกว่า ว้าวนะครับผมนะฮะอายุไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ หลังจากเติมไขมันหน้าเด็กเทคนิค Cool Fat ของเราไปนะครับผมจุดที่นำไขมันออกมานะครับผมนั่นก็คือบริเวณต้นขาครับ แล้วก็เคสนี้นะฮะไขมันน้อยครับผมเป็นคนหุ่นดี ต้องเอาไขมันที่บริเวณหน้าท้องมาด้วยนิดหน่อยนะครับผมสวัสดีคุณมะหมิวนะครับผมสวัสดีพี่อำนาจนะครับผมรับชมจากจุดไหน รอชมนะครับผมเคสนี้กำลังแกะบล็อกเลยนะครับผมดามไว้นะครับผม1คืนนะครับผมสำหรับใครที่จะต้องมาเติมไขมันหน้าเด็กนะครับผมก็จะต้องมีการดามบล็อกไว้แบบนี้1คืนทุกคนนะครับผมเพื่ออะไรนะครับไขมันที่เติมเข้าไปแล้วนะครับผมเติมด้วยเทคนิคนาโนครับผมที่จะเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับผมที่คุณต้องจินตนาการว่าระดับนาโนเนี่ยมันเล็กขนาดไหนนะครับผมบางที่เขาใช้ปืนยิงเอา แต่ด้วยความชำนาญของคุณหมอเออัญชิสานะครับสามารถที่จะ ใช้นะครับผมเครื่องไม้เครื่องมือที่มีนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับบวกกับฝีมือของตัวเองได้อย่างลงตัวครับผมนะฮะร้อยเรียงนะครับผมอยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็เรียงขึ้นทีละชั้นทีละชั้นนะครับผมเพื่อที่จะให้ได้ความโหนกความนูนความหนาที่พอเหมาะพอดีครับและข้อดีข้อนี้นั่นก็คือการที่มันเป็นจุดไข่ปลานะครับผมหรือว่ามีช่องว่างเยอะๆเนี่ยทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงนะครับผมสามารถเลี้ยงไขมันได้นะครับผมแล้วก็อยู่กับหน้าเราไปได้ยาวนานนะครับหลายคนบอกว่าเติมไขมันหน้าเด็กอยู่ได้กี่เดือนอย่าใช้คำว่าเดือนครับมันสามารถอยู่ได้ในหลักปีเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะบางคนอยู่ได้5ปี10ปีบางคนอยู่ได้ตลอดเลยคุณอยู่ที่ว่ากิจกรรมที่คุณทำนั้นนะครับเป็นกิจกรรมประเภทไหนนะครับออกกำลังกาย ที่มัน cardio เยอะหรือเปล่าช่วงแรกๆนะครับผมหรือว่าเข้า steam ซาวน่าบ่อยหรือเปล่านะครับ
ค่ะหรือว่านะคะรวมไปถึงเทคนิคที่คุณหมอใช้ในการเติมไขมันให้กับคนไข้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ที่คิวคลินิกของเรานะคะใช้เป็นเทคนิค Cool Fat ในการเติมไขมันเลยนะเป็นการนำไขมันออกมาจากส่วนที่เกินค่ะนำมาแล้วเราไม่ได้เติมให้กับคนไข้เลยเราต้องเข้าสู่กระบวนการการปั่นสกัดนะคะให้ได้ไขมันที่เรียกได้ว่ามีชีวิตจริงๆไขมันที่แข็งแรงจริงๆแยกในส่วนของน้ำเกลือยาชาออกให้หมดเลยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรผสมได้ไขมันเพียวๆเข้าสู่ nano fat แล้วค่อยมาเติมให้กับคนไข้อีกรอบ
นี่เลยนะครับผมจากที่ข้าวหลามอธิบายไปแล้วก็น้องข้าวๆอธิบายไปนะฮะนี่ก็เป็นข้อดีนะครับของการเติมไขมันที่นี่จุดที่เติมวันนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนั่นก็คือหน้าผากคุณผู้ชมครับสวัสดี้พี่ทัพทิมนะครับพี่น้อยตื่นแต่เช้าจังเลยนะตื่นแต่เช้าเกินนะครับขอดูก่อนตื่นว่าสั้นเพิ่นว่านะครับผม
ค่ะ เออ ใช่แล้วค่ะ จ้ะ โอ สวัสดีค่ะ อืม
สวัสดีพี่ สารินานะครับผมสวัสดีพี่พา
ค่ะ
เพนรัตน์ด้วยนะครับ สวัสดีพี่นฤมลสวัสดียามเช้าสำบายดีไปทางประเทศเพื่อนบ้าน สวัสดีพี่ไพลินอู้ดูหน้าผากทุกคนครับ เห็นหน้าผากนี้แล้วเป็นยังไงอยากได้บ้างไหม ใครมีปัญหาหน้าผากนะครับผมมันเริ่มเหี่ยวเริ่มหย่อนเริ่มยาน
จ้ะ ใช่จ้ะ
นะครับ หรือว่าโหนกคิ้วมันสูงเนาะเติมไขมันก็ช่วยได้ใช่ไหม
เติมไขมันช่วยได้เลยค่ะ เพราะว่าไขมันในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ สามารถเติมได้ทุกส่วนบนใบหน้าหรือว่าอยากเติมส่วนไหนร่างกายเราก็เติมได้หมดเลยนะ
เออใช่
ใบหน้าเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากขมับแก้มตอบนะคะ ใต้ตาร่องแก้มคางทุกอย่างคุณหมอสามารถเติมให้ได้หมดเลย
ใช่แล้วครับ
พอเติมไปปุ๊บนะบอกเลยว่ามันก็จะโหนกนูนอิ่มฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณหมอเอเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคุณหมอที่เรียกได้ว่า เก่งในเรื่องของการเติมไขมันมากๆเลย
เติมไขมันปั้นหน้าใหม่นะครับใครที่หน้ายังไม่เด็กเอาให้เด็กใครเด็กอยู่แล้ว
เออ จ้ะ
เด็กลงไปอีกนะครับ
เด็กแล้วเด็กอีกอย่างนี้เลย
นะครับผม เด็กแล้วเด็กอีกอย่างนี้เลยนะครับใครเข้ามาช่วงเช้านี้ก็จะได้ดูเคสอะไรที่ดีๆ
จ้ะ
แบบนี้กับ
จ้ะ
น้องข้าวข้าวแล้วก็น้องข้าวเม่านะครับผมนะฮะอาการเติมไขมันนั้นราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเริ่มต้นเพียง 15,900 บาทเท่านั้นนะครับผมสวัสดีคุณพี่แหม่มนะครับผมสวัสดีพี่นาริศรานะครับ สวัสดีนะครับ พี่กอย่าเมื่อวานเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีพี่ไพลินนะครับ เข้ามาแล้วอยากจะทำศัลยกรรมอะไรลองแชร์กันหน่อยสิครับ อยากจะทำศัลยกรรมอะไรกับคิวคลินิกที่อยู่ลาดพร้าว 67 นะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับผมถ้ามีโอกาสได้เข้ามาหรือว่าสนามบินเปิดสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ หรือสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยู่ต่างประเทศ เมื่อวานมาจากบาเรนนะครับผมแล้วก็มีอีกหลาย ๆ ประเทศอยากทำอะไรที่คิวคลินิกถ้ามีโอกาสได้มาลองแชร์นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะจ๊ะ
คอมเมนต์กันเข้ามาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ อยากให้ตอนนี้ตื่นกันเข้ามาแล้ว แล้วก็เข้ามาดูแล้วก็อยากให้คอมเมนต์แบบโอ้โหเยอะๆเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าเคสนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนจากหน้าดูมีอายุให้กลับมาเป็นหน้าเด็กอีกครั้ง
ใช่
และการเติมไขมันเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายเลยนะ เพราะมันเป็นไขมันจากเซลล์ร่างกายเราจริง ๆนะคะเติมไปแล้วไม่ไหลไม่ย้อย
ใช่
เติมไปแล้วอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต
ใช่แล้วครับ
นี่จ้าดูเลยนะ การเติมไขมันที่คิวคลินิก1วันเท่านั้นนะคะ อาการบวมช้ำน้อยมากๆ
น้อยมากๆ คุณผู้ชมดู
คุณหมอเนี่ยดูคุณหมอมีการนะคะ ตรวจเป็นอย่างดีคุณหมอมีการนะคะ วางแผนเป็นอย่างดีว่าแต่ละ area จะใช้กี่ซีซี
ใช่ครับ
เราไม่ได้ตะบี้ตะบันเติมให้หน้าบิดบูบี้
ใช่
หลังเติมไปแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะ อันนี้ย้ำว่าเพียง1วัน
เพียง1วันเท่านั้น
1วัน
ไปเดินห้างไปทำอะไรได้แล้วนะครับผม
ได้เลยได้เลย
นะฮะสวัสดีคุณกอย่านะครับผมนะฮะอวบอิ่มแท้วสันพี่น้อยว่านะครับผมอวบอิ่มแน่นอนยิ่งพี่น้อยมาฉีดจะฉีดให้เต็มทีเดียวเชียวแหละนะครับผม
ค่ะ
นะครับผมแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังมีหัตถการอื่นๆนะครับผมที่สามารถทำได้
ใช่
นะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะก่อนจากกันไปอยากจะให้ทายนิดนึงเราจะไม่เฉลยอายุคนไข้
ค่ะ จ้ะ
นะฮะเราจะไม่เฉลยอายุคนไข้อยากจะให้ทุกคนดูจากใบหน้าของคนไข้
จ้ะ จ้ะ
นะครับผม แล้วลองทายกันเข้ามาสิว่าคนไข้ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะฮะพี่กะฮักแล้วเดสสวัสดีครับ คนไข้อายุเท่าไหร่ครับ สวัสดีพี่กว่าจะแข็งแกร่งได้ ต้องผ่านบทเรียนที่เจ็บใจเสมอ โอ้โห ชื่อเฟสนะครับผมสวัสดีครับ พี่กอย่าอาทายเข้ามาอะนะครับผมอ่ะทายเข้ามานะครับผมทุกคนพี่น้อยทายเข้ามาอ่ะพี่ท่านไหนอีก พี่ไพรินทายเข้ามาอ่ะกี่ให้เท่าไหร่ พี่กะฮักบอกว่า 43
เออ ทายกันเข้ามาแบบเรื่อยๆ
คนไข้ คนไข้ยิ้มเลย
คนไข้ยิ้มเลย
เพราะว่าจริงๆตัวเลขคือเยอะกว่านั้นมากนะครับคุณผู้ชม 43 นี่คือคนไข้ชื่นใจแล้ว
เออ
นะครับผมเสียตังค์ดีใจและฉันเสียตังค์โอเค
แต่วันนี้โอ้โหหน้าดูเด็กลงเยอะเลยนะ
นะ หน้าดูเด็กลงเยอะเลย
หน้าดูเด็กลงเยอะเลย
อ่ะใครพี่ตอย พี่ตอยให้ 43 เหมือนกันเนาะ
อ่า
มีนะครับ มีแต่คนให้หลักสี่มานะครับผมแสดงว่าเติมไขมันแล้วลดอายุไปได้เป็น
จ้ะ
10 ปีนั่นเองเธอ
พี่กอย่าบอกว่า 47 ค่ะ
47 ก็ยังยิ้มอยู่นะครับผมอ่ะถ้าทักมา
ค่ะ
80 นี่คือลุกตี
ตีผ่านเราเลย
ตีผ่านเราไปเลยนะครับผม
เราเป็นคนอ่าน
เพราะเราเป็นคนอ่านนะครับผมอ่ะนะครับผมวันนี้มีเคสดีๆให้ดูกันทั้งวัน
ค่ะ
ทั้งเคสทำแล้วก็เคสตรวจนะครับผมนะฮะใครอยากดูเคสดีๆนะครับผมเพื่อศึกษาเป็นข้อมูลก่อนตัดสินใจหรือใครอยากตัดสินใจเลยก็ได้ช่วงนี้โปรโมชั่นดีโทร
ค่ะ ใช่แล้ว จ้ะ
0834291999 นะครับผมแล้วก็ที่ inbox นะครับผมอยู่กับเราทั้งวันนะครับผมกับพี่น้องสามข้าว
ใช่แล้ว
ข้าวอะไรนะ
ข้าวมาเอ้ย
ข้าวหลาม
แล้วก็น้อง
ข้าว โอเค
จ้า
ขอบคุณทุกคนที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับคุณพี่ท่านนี้ยังไม่ถึงหลักห้านะหนูนะ
ค่ะ เออ
นี่นี่นี่พี่เตยบอกว่านี่นะครับ มีคนให้มาสูงสุดก็คือ50 แต่จริง
เออ
ๆ ก็คือยัง ฉันยังยิ้มได้เพราะว่าอายุจริงฉันเยอะกว่านั้น
ใช่ เออแต่วันนี้ดูเด็กจริงสาวจริง
เออโอเค เออ อยากนะครับ อยากเติมแล้วรอรอรอมามามาพี่กะฮักแล้วเด้
มาเลยจ้า
มาเจอกันนะครับ เติมไขมันหน้าเด็กเริ่มต้น 15,900 บาทครับ